สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
หดหู่ใจหมอเล่าเคสหมาถูกทิ้งไว้คลินิก 2 ปีนั่งรอเจ้าของทุกวันก่อนจะจากโลกไป เรื่องนี้มีที่มาจากเพจ Facebook วิภาวดีสัตวแพทย์ที่ได้เผยภาพและเรื่องราวของสุนัขที่ถูกเจ้าของทอดทิ้งไว้ที่คลินิกเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ผู้ที่คิดจะเลี้ยงสัตว์ว่าต้องมีความรับผิดชอบต่อชีวิตของสัตว์เลี้ยงตราบจนสิ้นอายุขัยเพราะเจ้าของคือทุกอย่างในชีวิตสัตว์เลี้ยงเหมือนกับเคสที่จะกล่าวต่อไปนี้พี่ดาโน่หมาถูกทิ้งที่คลินิกจนหมดอายุขัยพี่ดาโน่หมาชิสุอายุ7ปีตอนถูกทิ้งปี47เสียชีวิตปี49เห็นรูปแล้วคิดถึงเป็นลูกค้าประจำมาอาบน้ำตัดขนรักษาทำวัคซีนเป็นประจำตลอดเจ้าของเป็นคู่แฟนยังไม่ได้แต่งงานกันตามปกติเวลามารักษาจะมีการคุยกันจนสนิทเป็นลูกค้าที่ดีในระดับหนึ่งจนถึงเวลาที่ต้องแต่งงานมีลูกน้อยแม่หมอเคยบอกกับเจ้าของว่าแต่งงานมีลูกอย่าลืมดูแลพี่ดาโน่ด้วยนะพันธุ์นี้เป็นโรคตาแห้งง่ายเพราะตาโปนผิวหนังอักเสบง่ายถ้าไม่อาบน้ำตัดขนเจ้าของก็รับปากดิบดีไม่ทิ้งค่ะคุณหมอรักมากรักเหมือนลูกจนถึงวันที่พี่ดาโน่มาอยู่ที่คลินิกและไม่มีวันได้กลับบ้านพี่ดาโน่ป่วยหนักเพราะเจ้าของไม่มีเวลาดูแลมาด้วยอาการไข้สูงตัวเหลืองหอบเห็บเต็มตัวตาแห้งขี้ตาเกรอะกรังแม่หมอตรวจแล้วพี่ดาโน่เป็นพยาธิเม็ดเลือดโลหิตจางโรคหัวใจโรคตาแห้งโรคข้อเสื่อมเป็นโรคที่ต้องดูแลระยะยาวช่วงแรกๆเจ้าของก็รับโทรศัพท์ทุกครั้งจนรักษาหายปกติผ่านไป2เดือนไม่เคยมาเยี่ยมไม่เคยมาถามค่ารักษาโทรไปก็ไม่รับจนล่าสุดโทรแล้วรับเราบอกว่าไปส่งให้ที่บ้านไหมคะเขาบอกจะมารับเองฝากไว้ก่อนจนเราเดินตลาดไปจ้าเอ๋กันเขาก็รีบวิ่งหนีเลยรู้อนาคตของพี่ดาโน่แล้วพี่ดาโน่หายป่วยแล้วแต่แววตาเศร้ามากๆแม่หมอไม่หาบ้านใหม่ให้พี่ดาโน่เพราะพี่แก่แล้วใครจะรับเลี้ยงหมาแก่ขี้โรคต้องป้อนยาทุกวันไหนจะค่าใช้จ่ายค่ารักษาค่าหมอประเด็นคือความรักความผูกพันทุกวันหลังจากหายป่วยพี่ดาโน่จะมานั่งตรงประตูกระจกเพื่อนั่งรอเจ้าของทุกวันแต่ไม่เคยเดินออกประตูถึงแม้จะมีคนเปิดเขาออกก็ตามนั่งตั้งแต่เช้าถึงเย็นทุกวันเวลามีคนมาก็ลุกดีใจคิดว่าเป็นเจ้าของดมกลิ่นแล้วไม่ใช่ก็จะนอนต่อพี่ดาโน่นั่งรอนอนรอเจ้าของเป็นเวลา2ปีเต็มที่คลินิกจนวาระสุดท้ายพี่ดาโน่ตายด้วยอาการหัวใจล้มเหลวความหวังที่ริบหรี่หมดลงเสียไปพร้อมกับหัวใจที่แตกสลายที่คลินิกแม่หมอได้บอกกับพี่ดาโน่ว่าขอให้พี่ดาโน่หมดทุกข์ขึ้นสวรรค์นะชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดเป็นคนทุกวันที่เลี้ยงพี่ดาโน่ไม่เคยอึฉี่ในคลินิกเจ้าขอออกไปทำธุระข้างนอกทุกวันพี่เลี้ยงจะเดินตามไปเก็บอึถ้ามีเคสน้อยพี่เลี้ยงจะพาปั่นจักรยานรอบคลินิกพาเที่ยวทุกวันค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น2ปีแม่หมอกับคลินิกเป็นคนรับผิดชอบเองให้พี่ไปสบายนะ สิ่งที่อยากจะบอกอยากให้ทุกคนเลี้ยงสัตว์อย่างรับผิดชอบ มีลูกมีครอบครัวอย่าทิ้งหมาแมว ไม่พร้อมมีภาระเป็น10 ปีก็อย่าเลี้ยงหมาแมว ทิ้งหมาทิ้งแมวเป็นภาระคนอื่นมันบาป เขียนไปน้ำตาไหลไป
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากsiamnews
ขอบคุณครับ